ตอนนี้เราก็อยู่บนยอด
หน้าหมื่น
อ่าน้ำบ้านนาหมื่นใช่ไหมเราว่าสังเกตสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเหว ฝั่งนี้ก็เป็น
เหว
เหว เรากำลังขับรถอยู่บนสันเขารู้สึกว่ามันคือจังหวัดน่านเนี่ย ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเราก็เลยลองมากันใช่ไหม
เป็นจังหวัดเงียบ
เงียบๆและเงียบมาก คนไม่ค่อยพูดด้วยขจารไม่ค่อยรื่นเริงไม่ค่อยอะไร แต่ว่าเป็นจังหวัดที่ค่อยรักสงบประมาณนั้น
ๆสงบมาก
ใช่แล้วตอนนี้เรากำลังขับขึ้นบนสันเขาไต่ไปเรื่อย เราจะไต่ไปไหนเราก็ไม่รู้ แล้วก็ไต่ไปเรื่อยด้านซ้ายก็เป็นเหว ด้านขวาก็เป็นเหว โอ้ยมึงอย่าหลุดหลุดจากทางตรงที่เขาทำไว้เถอะ
โอ้โห ยอดเลยเว้ย
ใช่ไหมตอนนี้ก็อยู่ราวบ่ายโมงบ่ายโมงกว่า
แบบ
บรรยากาศก็ยังดีอยู่ อากาศก็เย็นสบายนะครับก็ใครว่างก็มีโอกาสก็พาครอบครัวมา
นี่ช็อตนี้ นี่หู
นี่ พามา พามา พาให้เด็กมันมาหัวใจวายเล่น วาย วาย
เราก็ขึ้นไปอีกนู่นนะ
ไปอีกเหรอะ
ไปอีก
แล้วขึ้นไปอีก
นู่นเห็นเห็นเห็นเสาไฟฟ้าป่ะนะ
อ๋อไอ้สารนั่นนะโอ้เราวิ่งตามสายไฟฟ้านะครับ แล้วเราก็วิ่งไต่เขาไปเรื่อย คือเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างที่โอเคเลยตะกี้ลองถามถามคนผู้รู้ละไล่ตกราวสามหมื่นกว่าบาท นะ ก็มาซื้อกัน ไร่หนึ่งก็สามหมื่นซื้อสองไร่ไว้ปลูกบ้าน อยู่นะ
อยู่ไหนอะ
อยู่ในนะสองไร่
มันทำทางใหม่หมดแล้ว
นะ นี่ทำทางวิ่งมา
นู่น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 ทางนู้นอ่ะเห็นทาง
โอ้โหมึงอย่าดูทางเยอะ มึงมึงมึงดูทางถนนเถอะโอ้ยถ้ามึงอย่าหลุดนะไอสัตว์ มึงอย่าหลุดนะไอ้เหี้ย
เออทางมันสวยไว้ตรงนี้
ใช่ไหมไอ้เหี้ยกูเสียตอนซื้อหายเลย
ไหนเลยจะลอง
คือว่ามันไม่มีอะไรเลย มันเป็นสันเขาแล้วก็เหวเลย
สิ่งนี้แล้วแต่ก็
ดีเขาลาดยางไว้ให้ แต่คิดดูตอนที่ยังไม่ลาดยางอ่ะเป็นถนนแบบแดงๆอ่ะฝนตกตกเราก็บรรยายไม่ถูกช่วงนี้ มันสวย นี่นี่ดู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 อ่ารถที่วิ่งมาเห็นไหมโอ้ย
โอ้ดูข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไหนว้ายว้ายมึงขับดีๆ ไม่ต้องรีบไปไหนกูไม่รีบเลย โอเคไหลทางเรียบร้อย ใครอยากแซงให้ไปแซงมาเอ้ยแซงเบรกทำไมวะ
ไหนลูก
อ๋อ เออถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่ใช่
เบรกทำไมวะ
มันขึ้นไงแรงส่ง
อ๋อ ไม่รู้ลายข้างล่างไงก็เลยขอช้าๆไปก่อนนี่ทำมาแล้วเบรกไม่อยู่ก็นู่นน่ะ นู่นน่ะ โอเคนะครั้งหนึ่งในชีวิตก็ควรจะมากันนะจังหวัดน่านอ๋อถ่ายรูป
ให้ไปก่อน
ไอ้ยขอถ่ายไว้นะถ่ายถ่ายถ่ายรูปเปล่าถ่ายรูปเปล่า
เนี่ยถ่ายอยู่เนี่ย
ตอนนี้ถ่ายด้วยถ่ายด้วยเลย
อ้าวไอ้เหี้ยอีเดียน้ำใจ มันลงปะ
ไม่ลง ลง
นี่มึงหาฝั่งนี้ดิ
ไปไปแล้ว อ้าว ก็จอดดิจอดดินี่ก็จอดถ่ายได้ว้ายเดี๋ยวถ่ายให้ เมื่อกี้สองข้างทางถ้าเกิด ถ้าเกิดสั่งให้เบรกสั่งก็ออกมาเนี่ยลงลงลงถ่ายรูปเอ้ย เฮ้ยสวยว่ะสัง
เอ้ยติ๊กเสร็จแล้วอะมาคะ
เท่เลยอ่า นี่วิดีโอ YouTube ไม่มีการตัดต่อสังเบรกมือเลยฮะ เบรกมือฮะ กี่พีนะ พีนะ พีก็คือไม่เอ็นนะถ้าเอ็นมันไม่อยู่
แต่ฟังยืนตรงเนี้ย
เฮ้ยสังเสือ
เราไม่ต้องไปไกล
เธอไปอีกสังไปอีก
ฟังเดินเข้ามาอีก
โอ้โหยเฮ้ย ไม่เป็นไร ข้างล่างก็เป็นเหว นิดเดียว
โอ้
ทางไม่เจ๋งว่ะ
ใช่ปะ
เขารู้ป่ะน่ะข้างข้างหน้าน่ะ
ไม่รู้เดินไปถึงก่อน
ไม่รู้
เฮ้ย ไม่ได้ซูมนี่ลืมไป
กลัวหน้ามันเห็นรอย
เออ
ครับ
มันเห็นตรงนี้มันไม่สวยอ่ะ
อากูมั่งอากูมั่งอากูมั่ง อ๋อเดี๋ยวดู
ซึ่งตัวไหน เออ เออสังเทพว่ะเออ เทพว่ะระวังดินสไลด์ เป็นไง
ได้ปะได้ปะเอากูมั่ง
อ่า
ระวังหมูสไลด์
เฮ้ย เอามาเอาข้าวเหนียวด้วย เท่นะตะกี้ตอนขับมาเท่นะ ทางแม่ง มึงอย่าหลุดนะ มึงอย่าหลุดสักลงสักนิดนึงอ่ะ หลุดแล้วมึงเอาไม่อยู่เลย ออกมานี่เลยเนี่ย
ถ่ายไหมเอ็ก
ผ่านนิดหน่อย
ไหนเอ็กเอาโทรศัพท์ลงหนึ่งสอง
อ่า
ไม่ได้ยังไงเอ็ก
ไม่ได้เลยขอหนึ่งหนึ่ง
ไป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 ครับ
แต่เขาแต่เขา
เอ้าฟรีหมดเลยฮะ
ใส่ฟิล์มด้วยเหรอ
เออ
เลยมองเลยมองเลยมองเออ
เออดูดีว่ะมึงเอ้ยมันไม่ดารามีคนกล้องถ่ายเยอะ นี่ดู ไม่ธรรมดาในต้นนี้เขาห้ามตัดนะเนี่ย
ไอ้โค้ชยืนข้างหันข้างหน่อยเออโอเค
เออ นี่คนเป็น นี่ถ่ายรูปไว้เป็นยาเลยนะเออ